สวัสดีค่ะ พบกันใน Channel Sweet Sugar นะคะ วันนี้ต่ายก็มีวิธีการทำซอสคาราเมลโฮมเมดมาฝากกันนะคะ ตัวซอสเนี่ยก็จะหอมหวานมันอร่อยนะคะ แล้วก็มีความแบบเนื้อเนียนสวย ไม่เป็นเม็ดนะคะ ไม่แตกตัวเป็นไขมันค่ะ เอาวิธีการนี้ไปทำกินก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นส่วนประกอบที่สำหรับทำขนมทำอาหารขายก็ได้นะคะ วิธีการจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ 200 กรัม เรานะคะก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยใช้ทั้งหมดประมาณสัก 70 ml หรือประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตั้งไฟค่ะ ต้มให้น้ำตาลสุกดีนะคะ เป็นสีแดงคาราเมล แต่ระวังนะคะ อย่าให้ถึงกับไหม้ ถ้าไหม้แล้วจะขมค่ะ ต้มลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำตาลเนี่ยจะเริ่มแบบสุกนะคะ เป็นแบบยางข้นๆ แล้วก็เริ่มขึ้นขอบเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราเนี่ยคอยจับตาคอยเฝ้าไว้เลยนะคะ เพราะว่าอีกแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำตาลเนี่ยก็จะสุกแล้ว ถ้าเราเผลอนะคะนิดเดียวน้ำตาลเนี่ยจากที่สุกกำลังดีนะคะ จะไหม้แล้วก็ขมได้ ถ้าเตาใครนะคะมันสุกข้างเดียวแบบเนี้ย เราก็ เขย่านิดนึงนะคะ เขย่าน้ำตาลนิดนึง โอเค นี่นะคะ พอน้ำตาลสุกแดงแบบนี้ดับไฟเลย เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้นะคะ เดี๋ยวคาราเมลของเราจะไหม้ได้ เราจะพักให้น้ำตาลอุ่นลง ตอนนี้นะคะ อย่าเพิ่งเทนมหรือว่าเทเนย หรือพวกมาการีนอะไรต่างๆลงไปค่ะ เพราะว่าถ้าเทตอนนี้นะ ความร้อนนะคะก็จะทำให้ไขมันในเนยในนมอะค่ะแตกมัน แล้วมันจะไม่เข้า มันจะไม่เนียน มันจะไม่ smooth ไปกับตัวคาราเมลที่เราจะทำนะคะ มันจะเป็นเม็ดๆอะค่ะ เราพักให้น้ำตาลอุ่นนะคะ สังเกตจากฟองที่เดือดๆเนี่ย รอให้เขาสงบหายไปให้หมดเลย ใช้เวลานะคะ พักเอาไว้แค่ประมาณสัก 5 นาที ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องไปคนเลย เพราะว่าถ้าคนปุ๊บน้ำตาลเนี่ยโดนอากาศ โดนความเย็นของอากาศนะคะ มันก็จะทำให้ตัวน้ำตาลเนี่ยเหนียวและแข็ง ก็โอเคพอแล้ว ลองเทนมลงไปนิดนึง ได้อยู่ พักครบเวลาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่นมลงไป ก็จะมีเดือดบ้างเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆเติมค่ะ ค่อยๆเติม แล้วก็ค่อยๆคน ถ้าพื้นใต้ล่างแข็ง ให้เราเปิดไฟ เบาๆนะคะ อ่อนๆ แค่ช่วยละลายน้ำตาลที่มันแข็งไปบ้างนะคะ ค่อยๆเติมค่ะ ค่อยๆคนนะคะ ต่ายเติมนมลงไปประมาณ 50 ml ค่ะ เราจะเติมเผื่อนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเย็นตัวลงอะค่ะ ซอสก็จะข้นขึ้น ดับไฟไปเลย เนี่ยนะคะ น้ำตาลเนี่ยเข้ากันกับนมแล้วค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ แล้วก็ต่ายจะใส่เป็นเนยหรือมาการีนก็ได้ค่ะลงไปเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ให้ตัวคาราเมลเนี่ยมีความเงานะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับตัวซอสคาราเมลค่ะ เดี๋ยวเย็นตัวขึ้นอีกหน่อยเขาก็จะข้นขึ้นนะคะ นี่นะคะ คาราเมลของเราค่ะ นี่นะคะ ซอสคาราเมลของเราค่ะ ถ้าเราพักซอสคาราเมลนะคะ ให้เย็นแล้วเนี่ยเขาก็จะข้นขึ้นแบบนี้เลยนะคะ จะไม่เหลวเกินไปค่ะ แต่ถ้าตอนที่เราต้มอะค่ะ เราทำให้เขาข้นเกินไปนะคะ พอเย็นตัวลงมันก็จะหนืดเกินนะ